สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ พอดีวันนี้มาทำธุระนะครับแถวขนส่งแล้วก็ทำธุระเสร็จแล้วล่ะ เวลายังพอมีเหลืออยู่นะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะลองไปตามหานางฟ้าสีส้มนะครับ ที่บ่อตกปลาครัวสยามสำราญนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะ บ่อตกปลาที่นี่นะครับ ค่าบริการคัน ห้าสิบ บาทนะครับ ไม่มีฟรีปลานะ เป็นปลาชั่งออกนะครับ เดี๋ยวลองไปตามหากันดูนะครับ วิธีการไปของผมนะครับ ผมก็เข้าแอป Google Map นะครับ พิมพ์คำว่าบ่อตกปลาครัวสยามสำราญนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับ โอเค พิมพ์ไปตามนี้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ได้แผนที่แล้วนะครับ เราก็พร้อมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ลองไปตามหาดูกันครับ วันนี้จะสนุกไหมนะครับ เดี๋ยวลองติดตามกันดูครับ ไปเจอกันที่บ่อครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อตกปลาครัวสยามสำราญนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ บ่อตกปลาที่นี่นะครับ เป็นสวนอาหารด้วยนะครับนะ มีบ่อตกปลาบ่อใหญ่บ่อรวมนะครับ แล้วก็มีทางนู้น เป็นบ่อแข่งนะครับ น่าจะเป็นแข่งหลิวสปิ่วนะ แล้วก็มีบ่อตกกุ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะบรรยากาศบ่อตกกุ้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่อตกกุ้งยังไม่เปิดนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นี่เป็นบ่อตกกุ้งนะครับ บ่อตกกุ้งเขาคิดยังไงอะครับ
ชั่วโมงละร้อยครับ
ชั่วโมงละร้อยนะครับ
เปิดเที่ยง
เปิดเที่ยงนะ นี่อันนี้เป็นป้ายนะครับ
อ่าใช่ตกตกห้าชั่วโมงถ่ายสี่ชั่วโมง
ครับ ตกห้าชั่วโมงจ่ายสี่นะ อ่า โอเคครับก็ที่นี่ค่าคันห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นค่าบริการนะครับ ราคาปลาตามนี้เลยนะครับเนาะ
ครับผม แล้วก็จะมีปลาบึกโลละร้อย
ปลาบึกโลละร้อยนะครับ บ่อนี้มีปลาบึกด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปรอที่นู่นแล้วกันนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ก็โอเคอยู่นะสะอาดสะอ้านดี อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ซุ้มแล้วนะ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เดินผ่านรถก็น่าจะมาลงกุ้งนะครับ อ๋อ นี่ก็ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่ๆเลย ทางนู้นจะเป็นบ่อหลิวนะครับ ทางนี้นะ วันนั้นผมเห็นเขามามาแข่งกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่นี่น่าจะมี เปิดตกแข่งหรือว่าบุฟเฟ่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับนะ ต้องลองติดตามหน้าเพจดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไป ที่ผมนั่งดีกว่า ครับ นี้ผมไปตก หลังหลังนู่นเลยนะครับ ไปทางหลังบ่อหน่อยนะ เพราะว่า ไม่อยากนั่งข้างหน้า เดี๋ยวจะเกะกะเขานะครับ บรรยากาศรอบบ่อ ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็ตกสนุกนะครับ ตอนแรกก็นั่งเหี่ยวๆอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าปลาไม่ค่อยกินนะครับ แต่ไม่รู้ยังไงนะ ประมาณเย็นๆนะครับ ก็ปลาเข้านะครับ ก็ตกสนุกแล้วก็ปลาก็ไซส์ใหญ่ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองตกสปิ่วแล้วก็ ลองลงหน้าดินดูบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตกนานแล้วล่ะ วันนี้บรรยากาศฟ้าปิดนะครับ ฝนลงพรำๆนะ แต่ก็ดีนะครับ แดดไม่ไม่แรง น่าจะสบายอยู่ นะครับ เดี๋ยวนี้ไปตามมาดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานไหม มาแล้วครับ <laughs> หน้าดินนะ อืม โอ้ น่าจะสวายหรือเปล่า วิหลุด โอ้ หลุดหรือขาด เอ้า ขาด โอ้ หลุดครับ โอ้ ผมว่าผมมาแล้ว ผมว่าแล้วผมวัดไม่ดี โอ้ โดนแล้วครับ น่าจะสวายหรือเปล่านะ โอเคครับแต้มแรกเป็นสวายนะ สวายบ่อที่นี่นะครับ ที่ครัวสยามสำราญนะครับ ใช้เป็นขนมปังนะครับ โอเค น่าจะประมาณสองโลได้นะครับ ตัวนี้นะ มาตามหาโทฟี่สีส้มนะครับ กลับเจอรถถังแทนนะครับ โอ้โห นี่ผมเปลี่ยนใจมาตามหารถถังได้ไหมเนี่ย ตัวนี้กำลังสวยเลยนะครับ มันมากเลยนะครับ หน้าดินนะเหน็บขนมปังนะครับ โอเค โอ้โหคามือ โอเคครับ ไปแต้มครับ สวายนะ น่าจะไซส์ประมาณโลนะครับ น่าจะไซส์โล นะครับ สวายแว่น อื้อหือนี่ไม่พลาด หมายแตกนะครับพี่น้อง มันสองขอนะครับ กินไปขอหนึ่งนะ อีกขอหนึ่งยังอยู่เลยนะครับ หมายแตกนะ ปลานิลค่อนข้างชอบเลยนะครับปลาเก็ตนี่ก็ เจ็ดแปดขีดได้ตัวนี้นะครับ ไซส์ดันโลนะ สวยๆเลยนะครับ โอเค นะก็ว่าจะมาตกปลาทับทิม <laughs> แต่ยังไม่ได้เลย ได้ได้ปลานิล แต่ปลานิลไซส์ก็ใหญ่อยู่นะ
นะระวังได้โบนะ
ทำไม
มีโบ
ปลานิลมีโบเหรอ
นี่ครับ
คืออะไร
ก็คือถ้าถ้าใครตกได้ปลาโบก็คือ จะได้หนึ่งร้อยบาท
โอ้มีปลานิลมีโบด้วยเหรอ
ใช่ครับ เมื่อกี้นาเขาได้ไปแล้ว
เออดีเว้ย แต่น้าตกมายังไม่ยังไม่เจอตัวไหนแปลกๆนะเอาไว้เดี๋ยวเจอตัวแปลกๆก่อน
โบมันจะอยู่ตรงที่ข้างหลังครับ
เออเออ เดี๋ยวลองดู
ถ้ายังนี้ว่างไหมครับ
ได้ครับเอาเลย
ขอบคุณครับ
ได้ไปเลยครับ มีโปรนะครับที่นี่นะ มีโปร ปลานิลผูกโบนะครับ ถ้าใครเจอนะได้ตัวละร้อยนะครับ เมื่อกี้มี น้องๆมาบอกนะ อืม ตัวนี้ไม่น่าพลาดนะครับ <laughs> ว่าแต่ก็เป็นปลานิลนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องถึงเวลากลับกันแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้ภารกิจตามล่าหานางฟ้าของเราไม่ประสบความสำเร็จนะครับ mission fail นะครับ แต่ว่าเราก็ได้เจอกับ สวายนะ เจอกับ ยี่สกนะครับ แล้วก็เจอปลานิลนะครับ แล้วก็ไซส์ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาที่บ่อตกปลาครัวสยามสำราญก็ค่อนข้างสนุกนะครับ วันนี้คนไม่เยอะนะ อาจจะเพราะว่าเป็นวันธรรมดาด้วยนะครับที่นี่ก็มีบ่อปลารวมนะครับ แล้วก็มีบ่อสปิวหลิวนะครับ น่าจะมีแมตช์แข่งด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้เจอน้องที่อยู่ที่บ่อที่นี่นะครับ ก็บอกว่าบ่อที่นี่มีปลาบึกด้วย มีเปคูด้วยนะครับ แล้วก็เห็นน้องตีกับปอม นะครับ ผมก็สนใจอยู่นะ อยากมาลองเดินหนอนดูนะครับ แต่ว่าอาจต้องหาสมาชิกมานะครับ จะได้สนุกสนุกกันนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ภารกิจเราไม่สำเร็จนะ เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมกลับมาตามล่าหานางฟ้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ที่บ่อตกปลาครัวสยามสำราญนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับ กดถูกใจนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะ ไว้มีโอกาสพบกัน นะครับ คลิปต่อไปนะครับ ถ้าผมไปบ่อไหนอะไรยังไงนะครับ ไว้ติดตามกันนะครับ แล้วพบกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาพี่ๆนาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ